สวัสดีครับวันนี้ก็ มาคำนวณตัวเลขให้ดูนะครับก็จะใช้ เครื่องคิดเลข Google นะครับ ซึ่งหาโหลดใน Play Store นะครับ เครื่องคิดเลข จี แอล แอล นะครับ ก็คำนวณย้อนหลังหนึ่งงวดนะครับก็จะใช้ สอง สอง หนึ่ง แล้ว ตามด้วยสองตัวล่างนะครับ เพื่อหาตัวเลขย้อนหลังนะครับ เราก็ พิมพ์ สอง สอง หนึ่ง แล้วใส่จุดนะครับแล้วก็ตามด้วย สองตัวล่างคือสามแปดนะครับ สามแปด ก็ใส่ตรงนี้นะครับ ที่เป็น ตัว R นะครับ ตัว พาย R ตัวคล้ายตัว N นะครับตัวนี้ กดไปก็จะได้ผลลัพธ์นะครับ จากนั้นเราไล่ตัวเลขจาก ด้านหลังด้านหลังนะครับมาเจ็ดตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวแรกก็จะเป็นเจ็ด แปด หนึ่ง หกนะครับจับคู่กันก็จะเป็น เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก แปด หนึ่ง แปด หก หนึ่ง หกนะครับ ซึ่งงวดถัดมาออกสองตัวล่างคือหก หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับ หรือจะจับเป็นหก ห้า หก หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง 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 เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดนะครับก็จะเข้าคู่ชุดหก หนึ่งนะครับ ซึ่ง งวดถัดมาก็คือออกหก หนึ่งนะครับ เราก็หาตัวเลขงวดหนึ่งธันวาก็ใช้ แปด สี่ สาม แล้วก็จุดหกหนึ่งนะครับ แปด สี่ สามแล้วก็ใส่จุด แล้วใส่สองตัวล่างหก หนึ่ง แล้วกดรูปตัว N นี่ครับ ก็จะได้ตัวเลขนะครับเลขเด่นคือ มีเจ็ด แปด เก้า เจ็ด นะครับ แปด เก้า เจ็ด แปด แล้วก็สี่ เก้า สี่นะครับจับคู่ก็จะได้ แปด เก้า แปด เจ็ด แปด แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด แปดนะครับ แล้วก็เป็นแปด สี่ แปด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด เก้านะครับ วันที่หนึ่งธันวานะครับ ก็จับตัวเลขก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาหรือไม่นะครับวันที่หนึ่งธันวาคม วันที่สิบหกนะครับ วันที่สิบหกธันวาคมนะครับ ว่าจะมาหรือไม่นะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันที่สิบหก สิบหกธันวานะครับ หกเจ็ด คลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสวัสดีครับ